ทุกวันนี้คดีความต่างๆที่ปรากฏตามสื่อเนี่ยเป็นคดีคนรวยๆทั้งนั้นนะ เช่นคดีคุณหมอคนดังถูกกล่าวหาว่าโกงเงินตั้ง 7-8 พันล้าน คดีแม่ตั๊กป๋าเบียร์อะไรต่างๆถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกงประชาชนคดีทนายตั้มคดี อะไรต่างๆเป็นคดีคนดังๆเป็นคดีของเศรษฐีมีเงิน ก็คดีมีความคืบหน้าเร็วมาก นะผู้เสียหายเป็นเศรษฐีในคดีก็เร็วนะผู้ต้องหาเป็นคนดังคดีเร็วแต่ว่า ก็ฝากท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็อยากให้ดูแลคนยากคนจนด้วยตาสีตาสาไปแจ้งความไว้ โรงพักต่างจังหวัด นะมีการ ทำคดีคืบหน้าไหมแถลงความคืบหน้าให้ประชาชนทราบบ้าง นะไม่ใช่เฉพาะมีแต่คดีดังๆคืบหน้าทุกวัน แทบจะรายวันเลย นะเพราะฉะนั้นก็ฝากท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะผมไม่ฝากใครละฝากผบ.ตร.นะครับว่า อยากให้มีมาตรฐานเดียวกับทุกคดีชาวบ้านอะไรต่างๆเนี่ยให้มันคืบหน้า มีหมายจับก็ไปจับด้วย นะไม่ใช่พอมีหมายจับก็ให้ผู้เสียหายไปจ้าง ไปหาจ้างตำรวจที่อื่นมาจับอะไรต่างโรงพักเราไม่มีนโยบายจะไปจับให้ นะจับให้เฉพาะคดีดังๆหรือเปล่านะเพราะว่ามี ประชาชนเขาก็ร้องเรียนมานะครับมือปืนโจรผู้ร้าย5 ปี 10 ปียังจับไม่ได้แต่ถ้าเป็นคดีดังๆนี่เร็วเลยความคืบหน้าแทบจะเป็นทุกชั่วโมงอะแถลงข่าวกันทุกวัน วันละ3 รอบ 4 รอบอันนี้ก็ฝากด้วย นะเข้าใจนะครับการแถลงข่าวคดีสำคัญเนี่ยประชาชนสนใจแต่ก็อยากจะฝากว่าอย่าลืมประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ นะตาสีตาสาตาดำๆเนี่ยแจ้งความเนี่ยท่านลองไปดูที่ท่านผู้บัญชาการภาค 1 ถึง 9เนี่ยคดีคืบหน้าไหม ไม่ใช่คืบหน้าเฉพาะคดีดังๆเศรษฐีคดีความเสียหายเยอะๆไอ้ความเสียหายน้อยๆเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเป็นยังไง คืบหน้าไหมอันนี้ก็ฝากท่านผบ.ตร.นะครับยกมือไหว้เลยนะดูแลประชาชนให้มีมาตรฐานเดียวกัน นะครับตาสีตาสาก็ต้องได้รับความเป็นธรรมนะคดีก็รวดเร็วเหมือนกันจริงไหมครับพี่น้องครับนะครับ นะฮะนะครับ นะอันนี้ก็คือเรื่องแรกที่อยากจะเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังนะครับ ช่วงนี้นะครับติดตามข่าวสารเนี่ยมันก็มีแต่คดีดังๆทุกวันก็มีแต่เรื่องคดีทนายตั้มสำนักข่าวทุกข่าวก็เล่นแต่คดีทนายตั้มก็เหมือนกับลุงพลป้าแตนน้องชมพู่นะหวย30 ล้านคดีแตงโมคล้ายๆกันครับ นะเพราะฉะนั้นการติดตามข่าวในประเทศไทยเหมือนละครมีตัวละครเพิ่มขึ้นมาทุกวันเริ่มจากทนายตั้มเมียทนายตั้มพี่เมียคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดโอ้ยกว่าจะหมดตัวละครนี่ก็ นะครับก็อีกนานนะครับ อีกนานนะครับก็คงจะต้องดูกันเป็นทนายตั้มเนี่ยบางช่องนำเสนอกัน 2-3 ชั่วโมงติดต่อกันเลยเหมือนละครเลยนะครับข่าวอื่นไม่มีเลยมีข่าวเดียวเลย นะครับนะเข้ามาได้เลยไม่เป็นไรเข้ามาใส่จานได้เลย นะข่าวอื่นแทบจะไม่มีเพราะฉะนั้นก็ใครอยากจะดูข่าวอื่นก็ต้องไปดูตามเพจต่างๆบางทีเขาก็มีนำเสนอข่าวอื่นบ้างนะครับก็ทนายตั้มเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดสั้นๆนะโอ้โหทุกวันเลย นะครับมันเหมือนละครอ่ะ ตอนนั้นแหละเอาทำไปทำมาทนายสายหยุดจะถอนตัวแล้ว <laughs> เหมือนละครเป็นตอนๆอ่ะ คือเรื่องทนายสายหยุดถอนตัวเนี่ยบางคนก็ถามว่าโอ้ยสงสัยทนายสายหยุดคงดูแล้วทนายตั้มคงไม่รอดแล้วมั้ง นะบางคนก็บอกทนายสายหยุดบอกว่าทนายตั้มอาจจะมีเอกสารเท็จเอกสารปลอมหรือเปล่าคือผม นะไม่อยากจะลงลึกในรายละเอียดนะเอาเป็นว่าให้ความรู้แล้วกัน การที่ผู้ต้องหาเนี่ยเปลี่ยนทนายเนี่ยเป็นเรื่องปกติการที่ทนายความของผู้ต้องหาถอนตัวก็เป็นเรื่องปกติ นะครับนะ ในแต่ละคดีที่ผมทำมาเนี่ย ตั้งแต่เริ่มต้นไปแจ้งความเลยนะหรือตั้งแต่ผู้ต้องหาโดนจับไปเลยเนี่ย บางทีใช้ทนายตั้ง 4-5 คน นะเพราะฉะนั้นการถอนตัวของทนายสายหยุดเป็นเรื่องปกติในวิชาชีพทนายความ นะครับถ้าวันหนึ่งเขาดูแล้วหนึ่งค่าทนายไม่คุ้มจ่ายค่าทนายช้าสมมตินะ เขาก็ถอนตัวได้เรื่องใหญ่คือเรื่องเงิน นะทุกคดีเนี่ยคดีที่เขาจ้างว่าความเรื่องใหญ่คือเรื่องเงินนะครับถ้าเงินไม่ถึงเงินไม่เป็นไปตามตกลงถึงเวลาไม่จ่ายนะ <laughs> ถอนตัว นะเพราะว่าทนายทุกคนก็ต้องกินต้องใช้อันนี้คือตรงไปตรงมาเลยเพราะฉะนั้นการถอนตัวของทนายสายหยุด สำหรับผู้ต้องหาที่ชื่อตั้มเนี่ยเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ได้หมายความว่าคดีจะไปรอดไม่รอดไม่เกี่ยว เป็นเรื่องปกติหนึ่งเรื่องเงินสอง เรื่องความเห็นในการต่อสู้คดีที่ไม่ตรงกันถ้าความเห็นในการต่อสู้คดีไม่ตรงกันก็ถอนตัวได้ นะครับก็ถอนตัวได้ก็เรื่องปกติเช่นโอเคสายหยุดทนายอยากจะสู้คดีแบบเนี้ยให้มันเป็นคดีแพ่ง นะแต่สมมติทนายตั้มอยากจะสู้ให้มันเป็นคดีแพ่งจากคดีฉ้อโกงสายหยุดบอกดูแล้วไปไม่รอดนะพยานหลักฐาน ผมถอนตัวดีกว่าอันนี้ก็ทำได้ นะอันที่สาม นะครับนะลูกความชอบโกหก นะครับไม่พูดความจริงทั้งหมดก็ถอนตัวได้เหมือนกับกรณีที่ทนายพัฒน์หรือทนายปากแดงนะครับเมื่อเช้าให้สัมภาษณ์ผมดูทางช่อง3คุณสรยุทธ์นะเขาก็อ้างว่า แอมให้ข้อมูลไม่เป็นความจริงให้ข้อมูลไม่ครบถ้วนปกปิด นะปกปิดอะไรความจริงอันนี้ ทนายพัฒน์นะครับทนายพัฒน์ก็ถอนตัวได้นะครับ ก็ถอนตัวได้เพราะฉะนั้นการถอนตัวของทนายสายหยุดเนี่ยวันนี้เขาไปถอนในรายการโหนกระแสเนี่ยเพราะอะไร เพราะว่า มันเป็นคดีดังคนก็สนใจนะครับนะเพราะว่ามันเป็นคดีดังก็ตามข่าวกันเหมือนละครน่ะก็ไปถอนในรายการโหนกระแสสมัยคดีแตงโมพี่เดก็ไปถอนในรายการโหนกระแสพอจะถอนตัวก็ นะคุยกับหนุ่มกรรชัยนะคุณชัยบอกเอ้าพี่เดพรุ่งนี้มาถอนตัวในรายการโหนกระแสผมก็ไปถอนตัวในรายการโหนกระแส นะกราบลาพระมารดาลงเข้าไปดูคดีเก่าๆผมก็ไปถอนตัวที่รายการโหนกระแสเพราะอะไรเพราะสังคมก็ชอบ ชอบนะผมก็ถอนตัวสมัยนะคดีแตงโมเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนทนายเป็นว่าเล่นแล้วเริ่มตั้งแต่ทนายกฤษณะ แล้วก็มาพี่เด พี่เดมาเสร็จแล้วก็ไปเป็นทีมของ ทนายชนบทแล้วก็มาทีมของ พวกสสเต้อัจฉริยะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น ชัยวัฒน์อะไรต่างๆโอ้ยหลายนะครับเปลี่ยนทนายเยอะมากเพราะนั้นการเปลี่ยนทนายเนี่ยของลูกความเนี่ยเรื่องปกติมาก นะครับเรื่องปกติโอ้เนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยนะคดีแตงโมเปลี่ยนไปพี่เดเป็นทนายความคนที่สองเป็นทนายความที่นานที่สุด77วันเอาเปลี่ยนไปหลายคนไปกลับมาพี่เดเป็นต่อทุกวันนี้พี่เดยังเป็นทนายคดีแตงโมอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการเปลี่ยนทนายของสายหยุดมันเรื่องปกติในวงการทนายไม่ได้หมายความว่าคดีจะแพ้หรือชนะหรืออะไรนะครับมันแล้วแต่เหตุผลในการเปลี่ยนทนายก็คือความเห็นในการต่อสู้คดีอาจจะตรงกันไม่ตรงกัน คำถามต่อไปแล้วใครจะมาเป็นทนายคนต่อไป อย่างที่ผมเคยกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะตอนที่ผมอยู่ต่างประเทศผมได้มีโอกาสได้คุยกับทนายตั้มหลายครั้ง ผมบอกแล้วจำได้ไหมครับว่าทนายตั้มเนี่ยเขามีทีมทนายของเขาอยู่แล้ว เขาใช้คำว่าทีม นะไม่ใช่ตัวคนเดียวแบบสายหยุดไม่ใช่ นะผมเคยอธิบายแล้วและก็เล่าให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าผมได้คุยกับทนายตั้มทนายตั้มเล่าอะไรฟังมีทีมทนายอยู่แล้ว นะเขาใช้คำว่าทีมเวิร์ก นะครับมีการวางแผนจัดทีมทนายไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับในการต่อสู้คดีนะครับไม่ใช่คนเดียว one man show แบบสายหยุดไม่ใช่สายหยุดเนี่ย นะเท่าที่ผมคุยกับสายหยุดทนายตั้มเพิ่งไปติดต่อเขาตอนที่โดนจับพอโดนจับเสร็จเนี่ยก็โทรหา สายหยุดเพราะเคยทำงาน นะครับเคยทำงานกับทนายตั้มมาก่อนเคยรับเงินเดือนรับเงินเดือนรับอะไรต่างๆเคยรับงานจากทนายตั้ม เขาก็คุ้นเคยกันและทนายสายหยุดก็ไปทำคดีพวกคดีหมิ่นประมาทต่างๆทางภาคอีสานนะ ผมไม่เข้าใจผมจำไม่ได้ว่าจังหวัดอะไรขอนแก่นหรืออะไรนะครับนะตอนที่ทนายตั้มหลบออกหลังศาลเนี่ยทนายสายหยุดก็ช่วยพาออกให้นะครับเพราะทนายสายหยุดเขาทำคดีของทนายตั้มอยู่แล้ว นะเขารับจ้างทำงานอยู่แล้ว นะครับแต่ว่าทนายตั้มอย่างที่ผมเคยเรียนฟังคลิปเก่าๆที่พีเดตอนที่ผมไปเที่ยวเมืองจีนอยู่ที่ซีอาน นะอยู่ที่ศาลเจ้าเปาบุญจินเนี่ยผมเคยบอกว่าสายหยุดมีทนายตั้มมีทีมงานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพอสายหยุดถอนตัวก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เขามีทีมงานเซตคดีสู้คดีอะไรมานานแล้วพิมพ์แนวทางการต่อสู้จำได้ไหมครับ พี่เดก็นำมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเขาเตรียมความพร้อมไม่นานแล้วส่วนคดีเขาจะแพ้หรือชนะ ไม่มีใครตอบได้ก็ขึ้นอยู่กับหลักฐานแล้วก็ขึ้นอยู่กับผู้พิพากษาตัดสินแต่ตอนนี้เขาโดนศาลโซเชียลตัดสินไปแล้วว่าแพ้คดี <laughs> เพราะฉะนั้นสมัยนี้เนี่ยว่าเวลาสู้คดีกันนอกจากจะสู้อะไร สู้กันบนศาลแล้วต้องมาสู้กันบนโซเชียลบางคนนะครับบนโซเชียลตายไปเรียบร้อยแล้ว นะอย่างทนายตั้มตายแล้วโดนศาลผู้พิพากษาศาลโซเชียลตัดสินเรียบร้อยแล้วแพ้คดี กลายเป็นคนโกงคนชั่วไปเรียบร้อย รอจนกว่าอีก3 ปี 5 ปีศาลยุติธรรมจะตัดสินนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าแพ้ชนะ นะครับอันนี้ก็คือเป็นยุค 5G โซเชียลมันแรง นะครับแล้วก็ผู้พิพากษาศาลโซเชียลก็ตัดสินกันไปเรียบร้อยแล้ว นะครับนะก็ว่ากันไป นะเพราะฉะนั้น นะทีมทนายของทนายตั้มมีอยู่แล้ว แต่เขายังไม่ได้เปิดตัว นะครับยังไม่ได้เปิดตัวนะครับเขามีเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นสายหยุดไปก็มีคนอื่นมานะครับนะแต่ไม่ใช่พี่เดหรอกนะครับผมยังไม่เคยติดต่ออะไรเรื่องการเป็นทนายความให้กับทนายตั้มแต่ถามว่าสมัยตอนก่อนเขาติดคุกก็ถามว่ามีโทรมาพูดคุยอะไรกันไหมก็มีการพูดคุยกันในฐานะ เราเป็น นะครับพี่ใหญ่ในกลุ่ม นะนายตั้มก็เรียกผมอาจารย์เด นะครับอาจารย์นั้นแล้วก็เขาก็มีคำขอคำปรึกษาแนะนำกันเป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่เป็นเพื่อนสนิทกันเพื่อนฝูงกันส่วนผมก็คงจะไม่ได้เข้าไปร่วมอะไรหรอกครับนะอันนี้ก็เรียนให้เบื้องต้นนะครับเขามีทีมงานเขาอยู่แล้ว นะครับนะ แล้วก็ มีข่าวว่าทนายตั้มมีการทำเอกสารเท็จเอกสารปลอมจริงหรือไม่อันนี้ผมไม่ทราบ ต้องไปถามทนายตั้มนะว่าคุณทำเอกสารเท็จเอกสารปลอมหรือเปล่าถ้าทนายตั้มทำเอกสารเท็จเอกสารปลอมก็ติดคุกกันเลย สมมุติว่าทำจริงนะผมไม่ทราบว่าทำจริงหรือเปล่านะมันมีแต่ข่าวลือนะเพราะฉะนั้นถ้ามีการทำเอกสารเท็จทำเอกสารปลอมและเอาไปยื่นให้ตำรวจทนายตั้มก็ติดคุกครับ เพิ่มเข้าไปอีกนะถ้ามีหลักฐานจริงป่านนี้ตำรวจก็คงจะจับไปแล้วแสดงว่ามันเป็นแค่ข่าวลืออยู่นะครับแต่ถ้าทำขึ้นมาก็ติดคุกครับ และถ้าเกิดว่าทนายความของทนายตั้มไม่ว่าจะเป็นสายหยุดหรือใครแล้วแต่เอาเอกสารปลอมไปส่งตำรวจก็ติดคุกกันเนี่ย เป็นทนายความรู้อยู่แล้วว่าเป็นของปลอมเอาของปลอมไปหลอกตำรวจก็ติดคุกนะ สมมุติว่าเป็นเรื่องจริงนะอันนี้ผมไม่ทราบอันนี้เล่าให้ฟังนะครับสมมุติว่าเป็นเรื่องจริงก็ติดคุกนะครับและผมก็เชื่อว่าคนอย่างสายหยุดก็ไม่น่าจะใช่คนโง่นะเป็นทนายมานานผ่านคดีจำเลยมาเยอะคดีอาญาคดีฟอกเงินยาเสพติดเขาทำมาเยอะ ผมรู้จักน้องสายหยุดดีนะครับเขามีประสบการณ์เยอะก็ต้องดูนะอันไหนของจริงของปลอมแต่ถ้าเกิดทนายตั้มเอาของปลอมมาให้สายหยุดถ้าสายหยุดไม่รู้เอาไปยื่นกับตำรวจสายหยุดก็ไม่มีความผิด นะครับเพราะการใช้เอกสารปลอมจะมีความผิดต่อเมื่อว่าขณะที่คุณเอาไปใช้อ้างอิงเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วว่าเป็นของปลอมถ้าคุณรู้แล้วว่าเป็นของปลอมแล้วนำไปใช้ นะครับแล้วนำไปใช้อันนี้ คุณก็มีความผิดฐานใช้เอกสารปลอมฐานแจ้งความเท็จนะแล้วก็ที่สำคัญนะจะโดนเรียกอะไรถอนใบอนุญาตหรือที่เขาเรียกว่าลบชื่อ ภาษากฎหมายเรียกลบชื่อออกจากทะเบียนทนายความถ้ามีลักษณะเป็นการวิ่งเต้นนะแล้วก็ทำเอกสารปลอมเนี่ยสภาทนายเขาลบชื่อนะ ลบชื่อนะฮะเพราะถือเป็นเรื่องร้ายแรงนะเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการยุติธรรม นะครับนะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญถ้าใช้เอกสารปลอมนะ จะซวย นะครับนะผมคิดว่าสายหยุดไม่ทำหรอกไม่ใช่คนโง่ นะพอมีข่าวว่าจะเป็นเอกสารปลอมเอกสารจริงเนี่ย สายหยุดเขาไม่ยุ่งหรอกนะใครจะไปเสี่ยงมันได้อะไรขึ้นมาได้เงินตั้งกี่ตังค์ นะผมเชื่อว่าสายหยุดไม่ทำนะส่วนทนายตั้มใช้เอกสารปลอมหรือไม่ก็เป็นหน้าที่ตำรวจ นะครับถ้าเป็นเอกสารปลอมจริงมีหลักฐาน ทนายตั้มก็โดนข้อหาเพิ่ม นะครับตามพยานหลักฐานที่ปรากฏนะมีหลายคนถามว่า ทนายสายหยุดทนายตั้มจะหลุดคดีไหมไม่มีใครตอบได้นะครับขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานคือทุกวันเนี่ยที่เรามานั่งวิเคราะห์เจาะลึกอะไรกันเนี่ยเราก็ฟังจากข่าว เราไม่สามารถจะรู้ความลับในสำนวนคดีของตำรวจ และผมเชื่อว่าความเป็นมืออาชีพความเป็นกลางของสอบสวนกลางเนี่ยเขาคงไม่เอาพยานหลักฐานในสำนวนไปให้ผู้เสียหายหรือผู้ต้องหาดูหรอก ไอ้ที่มานั่งวิเคราะห์เจาะลึกกันเนี่ยก็มโนกันไป คิดว่าเป็นอย่างนั้นคิดว่าเป็นอย่างนี้คิดว่าอย่างนั้นนี้เราก็มโนกันไปก็ให้ความรู้กันไปผมก็เหมือนกันนะครับก็ดูจากข่าวแล้วก็มโนกันไปแต่ว่าสอดแทรกข้อกฎหมายเพื่อความบันเทิงทางด้านกฎหมายไปแต่ก็ข้อกฎหมายในเรื่องจริงแต่เนื้อหาเนี่ยเราไม่รู้หรอกเราก็มโนกันไป ผมเชื่อนะครับ ผู้บัญชาการสอบสวนกลางไม่ให้ใครดูสำนวนแล้วมันเป็นความลับผิดกฎหมายแม้กระทั่งผู้เสียหายก็ดูไม่ได้ นะครับดูไม่ได้หรอกครับ เขาอาจจะเล่าคร่าวๆแต่ไอ้พยานหลักฐานลึกๆเขาไม่ให้ดูหรอกสมัยเนี่ยผมทำคดีแตงโม นะพยานเขาเนี่ยโอ้โหเป็นร้อยๆปากเลย พยานเป็นร้อยๆปากแล้วหลักฐานก็เยอะแยะเขาไม่ได้ให้ดูนะเขาอาจจะรายงานความคืบหน้าบางส่วน สมมุติว่ามีพยานหลักฐานนะ 100% เขาให้ดูสัก 10-20% อะไรที่เป็นความลับเขาไม่ให้ดูนะครับเพราะว่าพนักงานสอบสวนต้องเป็นกลางต้องพิสูจน์ความจริงต้องพิสูจน์ความผิดต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหาเพราะฉะนั้นไม่มีใครรู้ นะส่วนที่พูดกันก็มโนกันไปคิดไปเองหรืออะไรต่างๆเท่านั้นแหละ นะเราไม่รู้ว่าตำรวจมีหลักฐานอะไรบ้างและที่สำคัญ ทนายตั้มยังไม่เคยยื่นหลักฐานกับพนักงานสอบสวนเลยแสดงว่าทนายตั้มนี่ก็ต้องรอไปไงรอดูว่าทางผู้เสียหายตำรวจมีอะไรบ้าง นะติดตามข่าวจากทนายความที่ไปเยี่ยม นะฟังข่าวฟังฝั่งผู้เสียหายฝั่งตำรวจแถลงอะไรบ้าง ทนายไปเยี่ยมก็จะไปเล่าให้ทนายตั้มฟังว่า ตอนนี้ผู้เสียหายเขามีอย่างนี้นะ นายเล็กคนขับรถแปลพลักไปซัดทอดทนายตั้มแล้ว นะเขาเอาสัญญาเนี่ยมาแถลงข่าวกันนะ นะครับผู้เสียหายแถลงข่าวว่าอย่างนี้ นะครับแล้วก็สัญญาไม่ตรงกันกับที่เรามี นะครับแล้วก็ มี ผู้กำกับโรงพักนี้กำลังโดนสอบนะ ที่พวกเราไปแจ้งความทนายก็เข้าไปรายงานพอรายงานปุ๊บทนายตั้มก็ดูนะเอ้าทางฝ่ายผู้เสียหายได้แสดงกันเต็มที่หรือยัง นะมีอะไรบ้างแถลงข่าวคือผู้เสียหายแถลงข่าวเยอะๆนะผู้เสียหายแถลงข่าวเยอะๆก็ทนายความของทนายตั้มก็จะไปรายงานทนายตั้มก็รอจังหวะ ว่าทางฝ่ายผู้เสียหายพยานหลักฐานเสนอเต็มที่หรือยังหลังจากนั้นทนายตั้มก็จะเสนอพยานหลักฐานที่หลังก็จะรู้ว่าโอเคเขาจะสู้แบบนี้นะฉ้อโกงแบบนั้นแบบนี้โยงอะไรต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นลักษณะของผู้ต้องหาที่ว่า เสนอพยานหลักฐานตอนไหนก็ได้ นะครับไม่จำเป็นต้องเสนอในชั้นตำรวจจะไปเสนอในชั้นอัยการก็ได้จะไปร้องขอความเป็นธรรมก็ได้มันมีกระบวนการอีกเยอะเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นผู้ต้องหาเนี่ยก็ดูคดีทนายตั้มไว้ นะเพราะคดีนี้ผู้ต้องหาเป็นทนายความเพราะฉะนั้นก็สามารถนำเสนอพยานหลักฐานตอนไหนก็ได้ นะอาจจะปล่อยให้ทางผู้เสียหายปล่อยของอะไรหมดก่อนและหลังจากนั้นค่อยเริ่มกระบวนการในการนำเสนอพยานหลักฐานก็ได้มันเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาเพราะฉะนั้นใครเป็นผู้ต้องหาก็ดูคดีทนายตั้มไว้เวลาดูข่าวดูละครย้อนดูตัวเรานะครับอันนี้ก็คือการให้ความรู้นะ ส่วนทนายตั้มจะผิดหรือถูกไม่ใช่หน้าที่ผมนะและผมก็ไม่ใช่ผู้พิพากษาที่จะไปตัดสินใคร ก็คือรายการมาให้ความรู้ว่าขั้นตอนกระบวนการมันก็จะเป็นประมาณนี้เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับนะเข้าใจนะเพราะนั้นเราก็ดูนะครับว่าเราเป็นผู้เสียหายเนี่ย เราไม่ควรพูดเยอะเราก็แจ้งความเสร็จก็จบ ปล่อยเป็นหน้าที่ตำรวจไปทางผู้ต้องหาเขาจะไม่รู้ว่าความเคลื่อนไหวของเราการเคลื่อนไหวทางกลยุทธ์แต่ถ้าเกิดเราเป็นผู้เสียหายเราพูดเยอะเขาก็รู้หมด นะครับสังเกตเนี่ย ในคดีทนายตั้มเนี่ยตำรวจจะกำชับไม่ให้ผู้เสียหายพูด นะครับจะกำชับเลยเพราะอะไรสังเกตผู้เสียหายในคดีนี้ทนายตั้มไม่เคยให้สัมภาษณ์อะไรเลยไม่เคยให้สัมภาษณ์เพราะอะไรเพราะพูดไปแล้วเขาก็รู้หมดว่าเรา มีของอะไรบ้างมีพยานหลักฐานอะไรบ้างเราต้องเงียบไว้ นะเงียบไว้ นะครับแต่ถ้าเราเปิดหมดเรามีนั่นมีนี่มีอะไรต่างเขารู้หมดพอเขารู้หมดเขาก็ตั้งตัวและสู้คดีได้เพราะนั้นถ้าเราเป็นผู้เสียหายเวลาไปแจ้งความแล้วต้องเงียบๆไม่ต้องให้สัมภาษณ์ เห็นไหมจำได้ไหม ผู้เสียหายแล้วก็ทนายเขาเนี่ย นะสอบ12ชั่วโมง11ชั่วโมงอะไรต่างนะครับเขาไม่เคยพูดเลยนะครับเห็นนะเพราะอะไรเพราะจะทำให้ผู้ต้องหารู้แนวทางการต่อสู้อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ และเป็นเรื่องกลยุทธ์นะสำหรับคดีอาญาต้องปิดเป็นความลับ นะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ต่อไปเดี๋ยวก็ดูนะครับว่าคดีจะเป็นยังไงนะครับเรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องของคดีทนายพัฒน์ทนายปากแดงนะเมื่อเช้าดูรายการคุณสรยุทธ์ประกาศถอนตัว นักข่าวถามว่าการถอนตัวเนี่ยมาถอนตัวกันเองเลยนะไม่เกี่ยวกับจำเลยได้ไหมไม่ได้นะครับเมื่อท่านเป็นทนายความจำเลยอย่างคดีทนายพัฒน์เนี่ยธันนิชาเนี่ย นะหรือทนายปากแดงเนี่ย จะถอนตัวเนี่ยไม่ใช่มาประกาศทาง Facebook นะหรือมาแถลงข่าวทางสื่อมวลชนไม่ใช่นะถ้าคุณจะถอนตัวจากการเป็นทนายเนี่ยคุณต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลและก่อนจะยื่นคำร้องต่อศาลเนี่ยต้องไปเยี่ยมจำเลยก่อนในคุกหลังจากนั้นให้แอมเซ็นอนุญาตก่อนรับทราบแล้วหลังจากนั้นเอาคำร้องที่แจ้งลูกความเรียบร้อยแล้วไปยื่นต่อศาลรอจนกว่าศาลจะอนุญาต ซึ่งศาลจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตก็ได้ บางทีเนี่ยสมมติแอมไม่มีทนายเลยเนี่ยศาลอาจจะยังไม่อนุญาตจะอนุญาตให้ถอนตัวได้ จนกว่า จะมีทนายความคนใหม่หรือทนายขอแรงเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าแถลงข่าวทาง Facebook แล้วจบไม่ใช่นะจะไปทิ้งลูกความไม่ได้นี่หลักเกณฑ์นะอันนี้ผมให้ความรู้นะ ส่วนเหตุผลในการถอนทนายของทนายพัฒน์ นะครับถือทนายปากแดงเมื่อเช้านี้ก็ดูว่าเขาบอกว่าลูกความเหมือนทำนองว่าไม่จริงใจกับตัวเองตัวเองช่วยลูกความแต่ลูกความกลับ นะซัดทอดทนายความ <laughs> แปลก ซวยนะ เราไปว่าความให้ลูกความซัดทอดเรานี่ซวยจริงๆ นะครับผมไม่เคยเจอนะครับว่าลูกความซัดทอดทนายนะครับว่าให้เขาทำผิดกฎหมายให้ทำลายหลักฐานเนี่ยเพิ่งเห็นคดีนี้คดีแรกเนี่ยผมก็เห็นใจทนายพัฒน์นะ ทำไมเธอต้องตกที่นั่งลำบากลูกความซัดทอดตัวเอง นะว่าเนี่ยเป็นคนซัดทอดว่าให้ทำผิดกฎหมายให้เอากระเป๋าไปทิ้งเนี่ยซวยจริงๆนะ เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาซัดทอดเป็นความจริงหรือความเท็จแต่ทนายพัฒน์หรือทนายปากแดงบอกว่าไม่จริง นะหนูไม่เคย สั่งให้แอมเอากระเป๋าไปทิ้งหรือทำลายหลักฐาน นะแอมใส่ร้ายหนู เดี๋ยววันที่26เนี่ยเดี๋ยวหนูจะฟ้องแอมแล้วว่าแจ้งความเท็จไปโกหกตำรวจซัดทอดหนูทำให้หนูต้องติดคุกไป2 ปี นะก็อยากจะบอกว่าทุกรูนะครับทุกรูเราไม่รู้หรอกอะไรจริงอะไรเท็จมันเป็นเรื่องของคนสองคนระหว่างทนายพัฒน์กับ น้องแอมเราก็ไม่รู้อะไรจริงอะไรเท็จแต่มันก็เรื่องเป็นเรื่องที่น่าแปลกอยู่อย่างนะลูกความทั่วไปเนี่ยเราไปเป็นทนายช่วยเหลือเขานะเขาต้องรักเราเนี่ย ไอ้ประเภทซัดทอดทนายที่มาช่วยเหลือเราเองเนี่ยผมไม่เคยเจอนะยกเว้นว่าอะไรนะ ทนายไปแนะนำให้เขาทำแบบนั้นหรือเปล่ามันก็เลยมีข้อสงสัยซึ่งผมก็ไม่รู้นะ แต่ก็ไม่อยากจะเชื่อว่าทนายพัฒน์เขาไปแนะนำให้ทำลายหลักฐานนะผมไม่อยากเชื่อนะก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับน้องทนายเขาเพราะทุกคนบางทีมันความซวยมาเยือนอ่ะ มันไม่แน่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามพยานหลักฐาน ทุกอย่างก็เป็นไปตามเวรกรรมอ่ะนะนะครับผมก็นะเวรกรรมนะแต่ผมเนี่ยว่าความนะ ถ้าเรามีความเห็นไม่ตรงกันกับลูกความเราก็ถอนตัว <laughs> แค่นั้นแหละ ก็มีหลายคดีที่ถอนตัวอย่างเช่นคดีใคร คดีแตงโมก็ถอนตัวนะตอนนั้นก็มีความคิดเห็นไม่ตรงกับคุณแม่แตงโมก็ถอนพอถอนเสร็จแกไปจ้างคนอื่นเสร็จแล้วกลับมาหาพี่เดติดใจพี่เดเพราะพี่เดเป็นคนอะไรตรงไปตรงมาคนอื่นก็ไปไงแตงโมฆาตกรรมฆาตกรรมฆาตกรรมพี่เดเนี่ยคดีประมาท นะครับฆาตกรรมไม่มีหลักฐานแล้วครับไปฟ้องเข้าไปนะข้อหาหนักเดี๋ยวเขาก็ฟ้องกลับมานะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับเป็นการให้ความรู้นะ ทนายตั้มจะผิดหรือถูกอยู่ที่พยานหลักฐานอยู่ที่ศาลจะตัดสินนะครับไม่ได้อยู่ที่ใครและผมไม่เคย บอกว่าทนายตั้มถูกหรือผิดนะฟังดีๆนะครับเป็นการรายการที่ให้ความรู้ต่อกฎหมายผมเพียงแต่ว่าเป็นเพื่อนทนายตั้มแค่นั้นเองนะครับ นะฮะ